47 ปีที่แล้วแม่ทิ้งลูก2ขวบไว้บนรถไฟ สุดท้ายวันนี้ออกตามหาหวังได้เจอลูกสักครั้ง ทำชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่น ขออย่าให้ลูกได้เจอแม่แบบนี้อีกเลย กลายเป็นดราม่าเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากเทปรายการอีเต้ยอีจันออกอากาศไปในเคสของป้าหน่อย เธออายุ 71 ปีอาศัยอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก เธอติดต่อทางรายการครับว่าต้องการตามหาลูกสาวที่เธอได้ทิ้งไว้บนรถไฟ ตอนที่ลูกสาวอายุเพียง2ขวบ 47 ปีผ่านไปไม่รู้ว่าลูกจะเป็นตายร้ายดียังไง ขอแค่อยากขอโทษและเจอหน้าลูกสักครั้งครับ ย้อนไปเมื่อปี 2521 ป้าหน่อยเล่านะครับว่า ตอนนั้นเธอมีฐานะยากจนแถมมีลูกหลายคน ตอนนั้นไม่รู้จะแก้ปัญหาชีวิตยังไง วันหนึ่งเธอพาน้องหมูลูกสาววัย2ขวบ ขี่รถจักรยานออกจากบ้าน กะว่าจะไปหาญาติ แต่เมื่อมาถึงสถานีรถไฟพิษณุโลกก็แวะนั่งพัก ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะนำลูกมาทิ้ง แต่พอนั่งอยู่ที่ชานชาลา จู่ๆก็รู้สึกน้อยใจโชคชะตาตัวเอง เลยคิดว่าถ้าลูกไม่อยู่กับเรา มีคนเลี้ยงแทนเรา ชีวิตเขาอาจจะดีกว่านี้ ไม่ต้องมาทุกข์ยากกับเธอ พอรถไฟสายนครสวรรค์ลำปางมาถึง เธอคิดอะไรก็ไม่รู้ คิดแค่ว่าอยากให้ลูกได้เจอกับคนดีๆได้เอาไปเลี้ยง เลยตัดสินใจทิ้งลูกไว้ลำพังบนรถไฟ แล้วตัวเองก็วิ่งลงมา ก่อนรถไฟจะเปิดบูดสัญญาณและออกเดินทางต่อ นับตั้งแต่วันนั้นผ่านมาแล้ว 47 ปีครับ เธอไม่ได้แม้แต่ข่าวคราวของลูกสาวอีกเลย ไม่แม้แต่รับรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เธอบอกว่าเธอพยายามออกตามหาตามเส้นทางรถไฟสายเดิม แต่ก็ไม่มีวี่แววใดๆ ได้แต่เก็บความทุกข์และความผิดไว้ในใจคนเดียว ทีมงานอีเต้ยอีจันเขาก็พยายามตามหานะครับ แต่ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เพราะเวลาล่วงเลยมาเกือบ 50 ปี ผู้คนที่เคยทำงานอยู่สถานีรถไฟที่นี่ก็เกษียณกันไปแล้ว เมื่อไปสอบถามก็ไม่มีใครทราบถึงเรื่องนี้ ขณะที่เมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตเป็นจำนวนมากครับ เข้ามาตำหนิการกระทำของผู้เป็นแม่ และภาวนาขออย่าให้ลูกต้องกลับมาเจอแม่แบบนี้อีกเลย เรื่องนี้ยังไม่ถึงจุดจบนะครับ อันนี้น่าจะเป็น EP แรกที่ทางทีมงานเริ่มตามหา ซึ่งก็ต้องลุ้นกันว่าในตอนหน้าทีมงานอีเต้ยอีจันเขาจะเจอกับน้องหมูลูกสาวของป้าหน่อยหรือไม่ครับ